อ่าแล้วคลิปนี้ ก็ต่อกันด้วยร้านตัดผม สไตล์คุณนะครับ อ่าจะนำเสนอวันนี้เอ้ามีลูกค้านำเสนออ้าวพาเข้าไปเลยครับเปิดประตูให้หน่อยนะครับ นี่มีไฟสวยงามหน้าร้าน นี่เราจะเข้ามาในร้านนะครับ ซึ่งมีลูกค้าเข้ามานั่งรออยู่คนหนึ่ง เราจะมาเข้ามานี่ครับ ไม่รู้ว่าพระหรือเณรนะครับ <laughs> มานั่งรอกันอยู่ <laughs> โอ้ย อันนี้มามาชมบรรยากาศในร้านกัน
ดีครับ
นี่
จะเอาไปลงอะไรล่ะ
อันนี้ ชมพาโนรามานะครับรอบทิศทาง <laughs> นี่มึงติดลูกกรงใหม่ๆนะครับนี่ ลายดาวเลยครับ นี่สำหรับแฟนแมนยูและแฟนอาร์เซนอลนะครับ แวะมาใช้บริการกันได้นะครับ ถ้าแฟนแมนยูก็จะเคืองๆกันสักหน่อยนะครับถ้าแฟนอาร์เซนอลก็โอ้โหเต็มที่เลยครับ อ่านี่ก็แฟนอาร์เซนอลคนหนึ่งนะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับโชคดีบ๊ายบาย